เอ้ยมีอ <laughs> ย่างออกมันอย่างนั้นคือไรใจะจเอออไบาว่านไบาตี้คนนะบาตีกูจะกินอย่างมานี่กูจะกินเลยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นไเล่นไเสียตรงนอไห เอาทางนี้ก็ได้เน้อโอ้โหปวดปวดแทงไปเลยแทงนี่จับนี่จับที่นี่นี่เอ้ยตามอูเดี้ตามได้ดีพอพจบสได้ดีแทงไปพุ่นตัวมันได้เปรียบโอ้ชนะอะไรบางที่นี่ไปจับเนี่ยนะตัวท่าน มาดีเลยเมื่อไหร่สองศูนย์อะไรเนี่ยโอ้ดูกว่ากี่นี่ขาดกันเลยวะโคตรเทพเลยวะเยี้ยงวะแบบตื่นแบบยานนะจนแบบสั่นสั่นแบบ บมได้ยอกแล้วมั่วตกใจไปกินโตตัดาง่ายอีกแล้วขึ้นมาเลยดิึขึ้นเลยขึ้นมาอย่างนั้นีีมาอย่างนั้นอีปวาบมิมนะปวได้ด้้ว

อ่าวีวแ้ดแล้วกินหัวได้กินแล้วเฮยม่ะเาปิดแล้วกินเขาได้นโอ้ข่าวษณะแล้วันปล่อยจิกันชไหปล่อยกินชนะแล้วกินเร็จขินเขาไปไม่ต้องกินเขาแล้วข้าวข้าวฮอตข้าข้าวฮอตนะแทงมานี่เออเออบมล้เราพนันข้าวฮอเป็นยังไงสังบ่ได้ อปล่อยเขากินเท่าเข่าบ้านี้เห่ากระแทงบ้านีออนี้ละเซตกูงบ้นี่เออเซตเลยนะเซตกูรนานี่นี่นี่เซตกูรนาเขายงเ็นของกูนะมึงกินได้ในไหนล่ะนี้ผกูกินนี่น้องนูออยู่บานนี้ ไปตี่ละมานี่กระายหีมานี่กระไหนสายมานี่กระสายมีนจาฮอดกอเปล่าขาโอ้ยมาก็เหาแลญโอ้ประด้แล้วใส่รเปจะกินนี่จะกินใส่นี่จะกินผู้นี้ที่เพี้นป้าดิกอจะมีฟีน้องกูเลยแม่บอมึงจะมึงยีนีกูก็ไม่นบกูเลย อ้าวก็ได้แบบจับดาบแทงสองแบนี่เอาแล้วได้เ็ษก็เห็ดตัวเห็ดกระเห็ดตัวขาโรดมันตมันนะแล้วไปใช่กระสนาแล้วดามตั้ไปอยู่เนาะ่งดามโลเลยกี่ตัวนี้แล้วตายลดามนพ่อพอไปเอาสองสงนี่แหะวิ่งไ่เอาผิดะาไหม กดมาฟ้าดี่ที่คุยุดิตายเลตาตายงเบรง่ห่นี่จะมือนะเจมี่นี่ให้มึงเสมอสิโลมงอยู่นี่นี่ี่ก้แหละบิกินกูนี่เวกนี่เล้วพอๆพอจ้ะนี่ขวตัวนี่มกินกูกินบเอาโอ้ยเอาพอได้อาซิซิบือเอ้ามันโมาุ